อยู่ดีๆ เพื่อนก็มาหาแบบปุบปับ และเดี๋ยวตอนเย็นนะฮะเราจะมีทริปตั้งแคมป์กันที่ตำบลบางพระนะฮะเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นรีบก่อนไฟไหม้มาก เฮี้ยมาก พูดเลยว่าเฮี้ยที่สุด ไม่เคยเจออะไรเฮี้ยเท่านี้มาก่อนชีวิต คือเท้าเก่งตลอดทาง แล้วไกลมาก ดูหัวดิ พูดเลยไม่ออกตอนเนี้ยช็อก stun เราแต่งตัวมาคือแบบนั่งมอไซค์ เอานะฮะหลงกันอยู่ในดงปะแล้วดูทางลองให้น้องลงก่อนไหมคุณพี่ ลงก่อนปะเพื่อความง่ายอ่ะลงก่อน
ลงก่อน
เฮ้ย เฮี้ยมากบอกเลยเป็นทริปที่เฮี้ยที่สุดแล้วดูรถดิ น้ำเหลือแค่นี้แล้วห้าคน จะอยู่กันยังไงวะคืนเนี้ย อย่างดี ไปไปไปดึบดึบลง เออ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 เข้าตรงไผ่สวัสดีครับขอรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่องน้องอะตอมนะฮะวันนี้น้องอะตอมก็คือมาเปิด vlog นะฮะอยู่ที่ที่หาดบางแสนแล้วก็มีเกตด้วยคนสำคัญ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับวันหนึ่งวันของน้องอะตอมเดี๋ยวเราจะมีการไปตั้งแคมป์กันนะฮะที่บางพระนะตามชื่อหัวข้อคลิปเลยเราจะมีการกางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีการทำปิ้งย่างด้วยเดี๋ยวนะฮะเรามาตามกันเลยว่าหนึ่งวันในการไปแคมปิ้งของน้องอะตอมจะสนุกแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวมีการมาชี้พิกัดว่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากหาสถานที่ที่ใกล้แบบว่าไม่ไกลมากมีทะเลแล้วก็สวยๆแล้วก็สามารถไปตั้งแคมปิ้งกับเพื่อนๆได้เราจะมารีวิวรอชมกันเลยฮะ กับ Vlog ทู นะครับไปกางเต็นท์ อะไรอะ walk through นะฮะ ไปกางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำบางพระและทำปิ้งย่างกินกัน เจอกันครับ นี่นะครับก็เริ่มเดินทางออกแล้วนะฮะจากบางแสน แค่เริ่มต้นก็ถูกแกงแล้ว คนสมรู้ร่วมคิด มีการบอกว่าอีเจ้าของที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถยนต์ไป ไปไปมามา เร็ว คุณพี่ ขับมอไซค์ไปบางพระ อ้าว ถนนลาดยางหมดเลยเกินไปไหม โอ้ย เราดูถนนทางเข้า โคตรไกล โอ้ my god กูก็นั่งมอไซค์มาได้เนาะ ไม่ล้มตรงไหนก็บุญแล้วเนี่ย My God ฝุ่น ดูกระจกดิ โอ้ my god อ๋อโอ้ โอ้ กูอยากร้องไห้
ใกล้ถึงแล้วนะอยู่ข้างหน้า
อ้าโอ้ โอ้
ตามเราเพิ่งมา ถึงแล้ว ถึงแล้วเดี๋ยวเราดูรถแล้วเข้าไปอีก
โคตรไกลโคตรลึกลับโคตรยาก เหี้ยมาก กูจะจำตลอดไป
ว่า
อ๋อกูไม่เอาอีกแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย คือไกลมากอ่ะ คือพูดเลยว่าไม่ควรขับมอเตอร์ไซค์มา อย่างแรกคือไม่ปลอดภัยแน่นอนอ่ะ
อ่า
โอ้ ร้องไห้อยู่ในใจ
<laughs>
เราต้องมาเจออะไรแบบนี้ดูทางตรงนั้นดิ
ถึงแล้วนะ
เฮ้ย
ถึงแล้วนี่ไง
โอ้ my god
มึงเห็นรถกระทุกจอดอยู่ไหม นี่มีคนมารถคันนี้
เหี้ยมากพูดเลยว่าเหี้ยที่สุด ไม่เคยเจออะไรเหี้ยเท่านี้มาก่อนชีวิต คือเท้าเก่งตลอดทางแล้วไกลมาก ดูหัวดิ พูดเลยไม่ออกตอนเนี้ย ช็อก สตัน เราแต่งตัวมาคือแบบนั่งมอไซค์ เหี้ยมากคุณพี่น้องจะตายอยู่ตรงนู้นรถจะล้ม อีเจ้าของทริปเลวเกลียดด้วยเอาแล้วไม่ชอบสำหรับการกางเต็นท์ในคืนนี้คือเล่าก่อนว่าทริปนี้ เกิดขึ้น
เกินความคาดหมายเพราะคนที่ชื่อกระทู้อ่ะคาดอะไรไม่ได้ถูกปะ
เกินมากมาตลอดทางผู้เขามาเฮี้ยในใจเยอะมาก
มันอุบิเหตุแกงานกองถ่ายมันยึดไทม์ไลน์เป็นหลักปะ
อย่าอ้างกองถ่ายคุณพี่เธอมีความเห็นอะไรไหมกับทริปนี้ เนาะเฮียลิตเติ้ลหล่อนพูดอะไรไหม
อะไรหรอ
กับทริปนี้พูดอะไรไหมมีคอมเมนต์ไหม
ก็เป็นลูกคุณหนูไม่เคยลำบากก็ต้องฝึกนิดนึง
กูไม่ฝึกนะ
มันบอกว่าลูกคุณหนูเนาะโต๊ะนั้นมันยกมาค่ะกับเตา
โอเค เราจะมีกิจกรรมตอนคืนนะฮะ
ใช่ซื้อของมาแล้วสามพันกว่า
แต่ว่าพอถึงแล้วบรรยากาศก็แอบทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นอันนี้คือเพื่อนรุ่นพี่อันนี้คือเป็นรุ่นพี่นะฮะคุณพี่ปุกกี้นะฮะนั่นคือเพื่อนน้องลิตเติ้ล
มึง
อ่ะตัวต้นเหตุ
เราเราถ่ายคลิปอยู่
เกลียดมาก
นี่คือคุณป้านะคะ
บรรยากาศ
นี่คือคุณป้าเจ้าของที่ที่เราพักนะคะทุกค่น
ใช เห็นเห็นบรรยากาศก็อารมณ์ดีขึ้นมานิดหนึ่งบรรยากาศดีอยู่นะครับ เป็นแบบป่าเขาจริงๆคือ
จ่ายนี้ด้วยเมื่อกี้
คือดูไม่รู้ว่าเราอยู่ชลบุรีอ่ะนึกอยู่สระบุรีตอนเนี้ย
แต่นะ
แต่เก๋ใช่ไหม
ทำให้เรารู้ว่ามีที่ท่องเที่ยวอยู่ในชลบุรีแบบนี้อ่ะเออไปเที่ยว
อ่า ดีเนาะ เผื่อใครอยากมาอ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้ไปไหนต่อครับพี่ปุกกี้
ไปตลาด
ไปตลาด
ไปซึ่งไม่เคยมาและไม่รู้ทางออกทางไหนด้วยตอนนี้
อ่ะแหวนไปนะ
แว้นไปแล้วหลงด้วย
โอเคเรานะฮะหลงกันอยู่ในดงป่ะ แล้วดูทาง
ลงป่าเขา
เราให้น้องลงก่อนไหมคุณพี่ลงก่อนปะเพื่อความง่ายอ่ะลงก่อน
อ่าลงก่อน
เฮ้ย เหี้ยมากบอกเลยเป็นทริปที่เหี้ยที่สุด
ไม่ได้แล้ว
แล้วดูรถดิ ตอนนี้นะครับน้องตอนและพี่ปุกกี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ตลาดสดนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อพวกของกรุบกริบไปทำแคมป์กันคืนนี้คุณพี่เจอกันครับตื่นเต้นมากเยี่ยมมากคลิปนี้ขอพูดอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่คิดว่าต้องมาลำบากขนาดนี้นะครับ เราดูนะ แต่ให้ feel มากครับทุกคน ร้านค้าของชำสมัยก่อน เอาไหมปะ โอ้ยสะดุด นี่คือเต็นท์ของเรา นะฮะ ตรงนั้นก็คือ วิว ยีเจ้าของทริปพามาลำบากชิบหาย แมนที่สุดแล้วครับในแก๊ง
เขียนยังไงนะ
อ่ะนะคุณพี่
ภาษาอังกฤษ
alternative
ยายายา
เขียนได้เป็น
Google เออคำไทย
เริ่มมืดแล้วนะฮะ สมาชิกหายไปสองคนครับเดี๋ยวกลับมา อ้ามีเพลง ว่าบ่าวเต้นแล้วแล้วไฟของเรานะฮะ เหมาะกับการไลฟ์สดมาก
ถ่ายก่อนค่ะถ่ายถ่ายถ่ายเอ่อฉีดนี้ด้วย
อ๋อโอเค ครับก็ฟ้ามืดแล้ว คือตอนนี้จะบอกอุปสรรคของทริปนี้เยอะมากทั้งคนทั้งอาหารอะไรต่ออะไรล่าสุด มึงเอาหมา มาเป็นอุปสรรคเพิ่มอีกทนมาก คือทริปเนี้ย คือทริปเนี้ยทำมาตอมพูดคำว่าแบบเฮี้ยหลายรอบมากทริปนี้คือเฮี้ยมากเจ้าของทริปอยู่นู่นปิ้งย่างอยู่
ต้อมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปเที่ยวไหนกันอีกดิ
ทูบทริปนี้ทำให้กูฉลาดขึ้นกูรู้ทันขึ้นแล้วสงสารอีนี่เหลือเกินหิวใช่ไหม นั่งกินหอยได้สองชิ้นละมาถึงสักกู
อีหอก
จาก
ชีวิตอะ คือตอมจะเป็นคนที่แบบ ตอนนี้กำลังวิ่งด่าผีอยู่
เออเมื่อกี้เดี๋ยวตอมเดี๋ยวตอมพูดแทนให้เลยหมดทุกอย่างทริปนี้นะฮะก็เริ่มมืดแล้วพูดเลยว่าเป็นทริปที่ทำให้น้องตอมพูดคำว่าเฮี้ยหลายรอบมากอันนี้คือพูดจริงๆไม่ได้กลั่นแกล้งอุปสรรคคือทุกอย่าง แล้วมีหมามาเพิ่มอีกครูไม่เข้าใจทางก็มาลำบากมึงเอาหมามาทำไมวะ นั่นก็แบวมากอย่าล่ามล้าละน่ารักไปอยู่กับมัน เยี่ยมมากอ่ะ อันนี้คืออาหารของเรานะฮะฝั่งนู้นกำลังเดี๋ยวทำปิ้งย่าง เดี๋ยวฉันไปละลายพฤติกรรมกับลักเดี๋ยวฉัน อย่างนี้ถูกปะ ลาอย่าเผลอ
มิรินดากลิ่นรูทเบียร์ยิ่งดื่ม
อย่าเผลอวิ่งมาหาพี่พี่ถือไม้แหลมอยู่
ยิ่งฟิน ยิ่งดื่ม
กล้องคือค่อยๆลงเรื่อยๆ
ยิ่งฟิน ฟินหยุดไม่ได้ ใหม่มิรินดากลิ่นรูทเบียร์หอมซ่าฟิน
รูดเบี้ย
ที่โลตัส
คนจะได้จำไงมึงถ้ามันพูดรูดเบี้ยก็คือไม่มีใครจำอะไร
โอ้ยอย่างดี เต็มที่มาก ไปไปไปดึบดึบดึบลง เออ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 เข้าตรงไผ่
วะสรุป
เสร็จแล้วนะครับสำหรับมือแคปปิ้งของเราเราจะมา
ก็อร่อย
โชว์งานหอยหวาน
มาไหนอะ
หอยหวานเมื่อกี้ได้เรื่องนะ ใช้เวลาในการ แกะเปลือกอ่ะโอ้ย เขาออกกล้องเรายากเลยอ่ะเนี่ย ไม่พูดแล้วอ่ะ
เอ้า
ไส้กรอกคือดึบๆดีมาก
โอ้ยกินไส้กรอกอ่ะเหมือนเราอ่ะ ยังไง
ยังแล้ว
สุดยอดมาก
ดึงไปตั้งแต่นี่จนถึงนู่นอ่ะ
หายโกรธได้นิดหนึ่ง
ไม่ได้ซื้อของมาแบบทุกคนกินทุกอย่างแล้วจะอิ่มแต่เราคิดว่า
หมูดูดีนะ เดี๋ยวขอชิ้นนี้ นี่ แบบเพียวๆ
ทุกคนกินกุ้งหกคนอิ่มทุกคนกินหมูหกคนอิ่ม
อืม
ได้ไหมฉันมาก
ได้มากกว่าไม่ต้องเค็มมาก อืมแต่ข้าวเหนียวน่าจะดีเลยอ่ะอันนั้น
จริงเหรอ
อืม สุดยอด
ไมกี้ชิมเร็วหัวหน้าเชฟคนสอนกูชามาน
หายโกรธมานิดนึง
นิดแล้วเหรอ
รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงแล้ว
ภูมิใจอ่ะ
เดี๋ยวแกะกุ้งให้
ต้องต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรไหม
มาเจอกัน
จิ้มก็ได้ซีฟงซีฟู้ดอะแต่จริงๆลองกินเปล่าๆดูดิ ได้อยู่ไหม
ได้เนาะได้ พี่บุกกี้มีอีกเยอะจ้ะขอลองก็แบ่งกันนะ ลาลาไม่เอาอย่ายุ่งอา อย่ายุ่งอาอย่ายุ่งอา นะ
อุ้ยจิ้มจิ้มหน่อย
อ้า จับมือ ต่อไปนะครับมาในส่วนของหอยเชลล์เรามีหอยเชลล์ด้วยบอกแล้วว่าเราเอาอาหารมาหลากหลายมากตอนนี้ก็คือกินจนตะเกียบหัก นะแต่ก็แสะได้ไว้หอยเชลล์หอยเชลล์ใส่อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม หอยเชลล์ดีเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนอะไรเข้าไปแล้วอ่ะคือต้องหอยเชลล์ดีนะ
คือ คือดีอีกแล้ว
ดึบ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  อืมแค่ใกล้แค่ไหนอ่ะ แต่ตะเกียบไม่นั่นไง โอ้โหยอด เราจะกินยาวๆจนถึงห้าทุ่มนะครับวันนี้ เพราะการกินคือความสุขของเรานะครับ
คุย
ถ้าคนที่ไม่แพ้กุ้งคือแบบจะฟินมาก
อันนี้น้ำน้ำใคร
ไส้กรอกคือน่ารัก เป็ดเปิดนะครับ
แบ่งพื้นที่ก่อน
หอยหวานด้วย
คือทุกคนกินได้นะทุกคนต้องกินนะเพราะว่าซื้อมาเผื่อทุกคนในเนี้ย
อ๋อ ครับอันนี้คือพี่โป๊กกี้อะ
แบบ แล้วมันมีแก้วอยู่ข้างล่างนี้นะทุกคน
คือพูดเลยว่าทริปนี้สิ่งที่ทำให้น้องอะตอมอยู่ได้คือพวกเนี้ย ถ้าไม่มีกูอารมณ์เสียมากเลยอะ
พวกไหน
พวกเนี้ยเนี่ยของกินเนี่ย
พวกเนี้ย
อ่า
เพราะหนึ่งคือนอนเต็นท์ไม่มีพัดลมอย่างที่สองคือนัดกันแล้วว่าจะไม่นอน อยู่ได้ไงวะมนุษย์ไม่นอนอะตอนนี้นะฮะกำลังจะเอากะทิราดนะครับ เราเข้าใจความเมือกปะ ไม่ถึงตัว
ปากก็พูดว่าอยากบวชถามหาพัดลมมาลิเติ้ล
เออถ้ากระทุบกระทุบเธอเอาพัดลมมาได้ฉันจะแบบ
ไม่บอกฉันได้เอามากับแก๊ส
กลับบางแสนอีกรอบไหม
เธอกินไปก่อนรีวิวก่อนเร็ว
งั้นไปไหนอีกรอบไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเป็นภาพเธอกินแล้วก็ไฟแบบเหมือน follow จับถูกไหมข้างหลังก็เป็นเต็นท์สีๆแล้วลิตเติ้ลอ่ะฉันรู้สึกเหมือนช่องซองพีเหมือนกันนะ
อืม พลอยมันเขาดี แต่กะทิแอบจางนิดนึง
โอ้ยต้องลองกินของทุกคน
อืม เยี่ยมเลย ดูกันนะครับว่าคืนนี้ตอนนี้เกือบจะห้าทุ่มแล้วว่าเราจะได้อาบน้ำและนอนกันจริงๆไหมแล้ว
ลองซื้อหน้าก่อน
แต่
รู้กันว่าเดี๋ยวตอนคืนจะมีกิจกรรมอะไรอีกพี่แล้วมีปะ
มี
เต้นรอบกองไฟเดี๋ยวกูให้แยกไปเป็นกลุ่ม
เหมือนกูรอเพื่อไปแบบนอนตายที่บางแสนทีเดียวพวกเนี้ยเนาะพลอย
มีมีพัดลมไหมพี่เอาพัดลมมาเป่าก็ได้
แล้วนะครับทริปนี้เพราะว่าถ้าสมมติคือเราถึงขั้นสามารถทำเป็นต้มยำทะเลได้แล้ว โดยพ่อครัวและหัวหน้าทีมของเรานะคะทุกอย่างน้องจะต้องคิด ล่าสุดกลับบางแสนอีกรอบหนึ่งคือเอามันของพวกนี้คือทิ้งหมดเลยเหรอ
ทิ้งทิ้งทิ้งเปลือก
หนูไม่เก็บกินนะลูกนะ
อะไรหน้าควันเดี๋ยวตัวก็ดำกินคอลลาเจนไปแล้ว
หาพูดสปอนเซอร์เข้า ดูดิ ปิ้งย่างเราทูนะฮะ ย้ำเหมือนเดิมทริปที่เหี้ยที่สุดที่เคยจะเจอมาในชีวิตนี้ นะฮะแกล้งกูตลอดแล้วด่าว่าทริปเหี้ยชอบเหมือน success แล้วอันนี้คือวางแผนมาแล้วกูรู้เลย
ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ตอนดิวว่ามันมีแอร์แล้วก็มีห้องอาบน้ำส่วนตัวแล้วมีสปาในห้องปะ
วางแผน อืมแท้จริงนุ่นศาลภูมิสองอันนุ่น กูจะไม่ขับได้ยังไงวะเป็นอย่างเงี้ยมึงคิดดูดิ
อันนี้คือเป็นเมนูคอร์สสุดท้ายแล้วคือเป็นขนมปัง อะไรอ่ะไปชมขนมปังชมพี่แหลม เฮ้ย
ได้ไหม
เลือกเนยได้หอมมาก
เพลงด้วยใช้คำว่า butter เพราะว่าไม่อยากให้พูดคำว่าเนย
พอเลือก butter มาได้ดีอ่ะมันทำให้แบบ
butter
พอเลือก butter มาได้ดีอ่ะ
butter butter
พอเลือก butter มาได้ดีอ่ะจะทำให้เหมือนแบบขนมปังหอมมาก
เนาะ
ให้ไหมให้ไหม ไม่เอาเอามาครับ
ได้อยู่ไหม
อร่อย
ปังกู
แล้วนอนกี่โมงวะพลอย
โอ้ย
ไม่ไม่นอนเนาะ
แหลมไหน
กี่คอร์ดวะเนี่ย อะไร ไอ้ตับ ไอ้ตับปลาหมึก
อ่ะอันนี้ของบุ๊กกี้ อันนี้ของอะตอม
อุ้ยตายเราได้กินเยอะจัง ทำคืนนี้แล้วกินเสร็จปุ๊บ กินเสร็จปุ๊บ กินเสร็จโอเค ไอ้ชายเดี๋ยวหายดี นะฮะคือเมือกไม่ไหวแล้ว ทริปนี้คือเอาตายแบบสดๆจะมา อุ้ยน่ากินมากกระทู้เป็นพูดตรงๆว่าเป็นคนมีพรด้านนี้นะ เรื่องเดียว
พี่กี้ก็ชิ้นน้อยจริงๆนะ ไป
ลาก่อนไปแล้ว
เอาไปไม่เอานี้เผา
แล้วไม่บอก
จะกินแค่นิดเดียว
อะไรนะ
คือกินจนอึนไปหมดแล้วอะ
ไม่เพื่ออะไร
พอชิ้นเดียว
ไป
เอาอันนี้ก็ได้
เรื่องนี้คือบรรยากาศในห้องน้ำนะทุกคนคืออ่ะรวมกันแต่ว่าแยกห้อง ไม่เดี๋ยวน้องเอายืมแชมพูคุณพี่ยืมได้ยังอ่ะ อะไรนะ พลอยเดี๋ยวมึงต้องคอยส่งแชมพูให้กูนะ พลอยพลอยเดี๋ยวมึงคอยส่งแชมพูให้กูนะโอเคป่ะ โอเคปะมึงส่งแชมพูให้กูนะแล้วก็ยกพร้อมกันนะพวกเราเรามาช่วย
ใจรัก
น่ารักไหมวันนี้วันนี้เรานอนกับบุษราคำนะนี่เราทั้งสองคนห้อยพระไว้นะฮะเดี๋ยวจะเข้าเต็นท์แต่ทุกคน เราทำให้ดูว่าการมาออกแคมป์แบบจริงจังครั้งแรกที่โดนเพื่อนแกล้งจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะเปิดเข้าไป
อ่ะ ให้เขาดูหน้าสิคนแกล้งนี่ เจหวีเจหวี
เจวี
อ่ะเริ่มจากการเข้าเต็นท์เข้ายังไงพี่ปุกกี้ น่ะ
หมุนรอบตัวเองก่อนสาม
จะเข้าให้ดู
เปิดฝั่งนี้ถามจริงแล้วก็
อ่ะดิเติ้ลดูนะ
เพลงโซหรือว่าเกาหลี
มึงพี่ปุกกี้
กูได้หมด อ่าไป
มึงไปแล้วนะ อ๋อพี่ปุกกี้เต็นท์
เต็นท์พัง
แล้วก็นอน เฮ้ยนอนได้ คุณนายนะครับเจอกัน พรุ่งนี้เช้าคุณนายเลยได้ปะ
นอนแล้วเหรอ
เอาจริงๆมันนอนไม่ได้หรอกเพราะมันร้อนแล้วดูเสื้อผ้าที่ใส่พัดลมก็ไม่มี ลำบากว่ะแม่งเอ้ยที่หลังกู
น้องนอนข้างนอกอ่ะกางเต็นท์ไม่เฉยไปนอนข้างนอกกันเถอะ
เออที่หลังกูไม่มาแล้วให้รู้ลำบากกูไม่ชอบเลยอยู่อ่างทองตายายอ่ะไม่เคยเลี้ยงให้กูจะต้องแบบ
เก็บเงินห้าพันมากินหมาดีกว่า
ยุง ยุงกัดตัวนึง เราขาเราไม่พอด้วยค่ะ มันเกินไปอีก ตื่นแล้วนะครับ ไป เปียกทั้งคืนเหงื่อแตกมาก พูดเลยว่าเป็นธรรมชาติและบรรยากาศที่คนรุ่นโตอย่างเราที่แบบว่า ยี่สิบ ขึ้นน่าจะแบบว่ามาประสบพบเจอได้น้อยเพราะว่าเราอาจจะไปอยู่กับแสงสีเสียงหรือว่า อะไรที่มันเป็นความบันเทิง ซึ่งน้องอะตอมชอบนะ อะไรอย่างนี้มันคือความธรรมชาติธรรมชาติมันทำให้เราสดชื่นตลอดเมื่อได้เห็นหรือได้หายใจเอาอากาศเข้าไป ซึ่งดีมากครับทุกคน อันนี้ทำให้คิดถึงบ้านที่อ่างทองมากเลยอะและนี่คือขนาดเช้าแล้วคือ ทุกอย่างก็คือยังเงียบสงบมากไม่มีคนเลยจริงๆ มีแค่เซตพวกเราแม้กระทั่งเจ้าของที่เราก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเขาเลยในเช้านี้ว่าเขาอยู่ไหนฮะก็สำหรับทริปนี้พูดเลยว่าเป็นทริปที่เฮือมากทำไมถึงพูดตลอดว่าเป็นทริปที่เฮือมากเพราะว่ามันเป็นทริปที่เราไม่ได้คาดฝันว่าจะเจอแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าจะเจอแบบนี้ คือคิดมาอีกแบบหนึ่ง คือมันก็มีความเซอร์ไพรส์ของเพื่อนเราหลายๆอย่าง ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกที่พูดคือมันตกใจมากจริงๆเพราะว่าเส้นทางในการมาคือยังโหดมันเป็นทางขึ้นเขาขึ้นลงแล้วแบบขับมอเตอร์ไซค์มาทุกคนคือไม่แนะนำแน่ไม่แนะนำแน่นอนเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ เส้นทางไม่ค่อยปลอดภัยถ้าขับมอเตอร์ไซค์มันมีความลึกแล้วเข้ามาในเนี้ยมันคือลึกมากจริงๆแล้ว พีคที่สุดก็คือตอนที่นอนเต็นท์เพราะว่าเราต้องนอนเต็นท์ที่การกางเต็นท์มันควรนอนในฤดูที่มันอากาศเย็นหน่อยแต่อันนี้มันนอนในฤดูปกติซึ่งร้อนมากเหงื่อแตกทั้งคืนแต่ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่า เพื่อนโบกมือ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เห็นไหมแบบแบบนู่น นี่แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ทำน้องอะตอมก็คือจดจำแล้วก็เรียนรู้ว่ารอบหน้าจะเอาอีกไหมนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอ จบคลิป Vlog ทู ในวันนี้นะฮะการมานอนกางเต็นท์กินปิ้งย่างกันนะฮะถ้าเกิดทุกคนชอบนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะหรือว่าสามารถคอมเมนต์กับน้องอะตอมได้ อย่างสุภาพนะฮะแล้วก็เราเจอกันใน vlog หน้าหรือว่าคลิปหน้านะฮะว่าเราจะพาไปทำอะไรอีกจะพาไปกินพาไปเที่ยวอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ก็ ลาแล้วครับ บ๊ายบายฮะ
ทำอะไร
กินโชว์ ดีนะไส้กรอกย่าง
ปากพองแน่อีดอก
เป็น signature ที่ชอบมากๆ
ปากพอง
โอ้
มึงขอดูควันหน่อย
ร้อนมาก โอ้ไม่เหรอ โอ้ร้อนมาก
อีกี้ก็ตั้งใจเกินไปอ่ะเวลาทำเหี้ยอะไรอ่ะ ถ้ามึงทำรายงานกลุ่มอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เมานะยังไม่เมา